สภาที่เคารพดิฉันเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะดิฉันขอร่วมอภิปราย รายงาน รับทราบของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานผ่าน ไปยังผู้ชี้แจงในวันนี้นะคะ ท่านประธานคะดิฉันมีความสนใจ เรื่องกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ในรายการที่ปรากฏอยู่ในหน้า 52 ถึงหน้า 63 เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจัดตั้งขึ้นในสำนักงานกกพ.นะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนในการสนับสนุนให้บริการไฟฟ้าไปยังท้องถิ่นต่างๆอย่างทั่วถึงนะคะเพื่อให้ประชาชนได้มีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอค่ะ เป็นการกระจายความเจริญไปสู่ท้องถิ่นต่างๆกองทุนนี้ยังมีวัตถุประสงค์ ให้ส่งเสริมการใช้พลังงาน หมุนเวียนและใช้เทคโนโลยีในการประกอบกิจการไฟฟ้า ที่มีผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดนะคะ แต่ ท่านประธานคะดิฉันเห็นว่า ในมาตรา 97 วงเล็บ 3 คือการพัฒนา หรือฟื้นฟูสู่ท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบการดำเนินงานของโรงไฟฟ้านะคะซึ่งเป็นเรื่องนี้มีเป็น เรื่องที่เชื่อมโยงโดยตรงกับท้องถิ่นของดิฉันคือจังหวัดอุดรธานีในพื้นที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีซึ่งมีแหล่ง ก๊าซธรรมชาติที่สำคัญนะคะมีหลายบ่อนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผลิต แก๊สธรรมชาติที่จะต้องบริการหรือ ให้ใช้ในภาคอีสานซึ่งเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดนะคะเช่นเขาเรียกว่าโครงการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติภูห้อมซึ่งตั้งอยู่บนแปลงสัมปทานในพื้นที่ อำเภอหนองแสงคลุมไปจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดขอนแก่นนะคะในปริมาณ 232.2 ตารางกิโลเมตรซึ่งเริ่มผลิตแก๊สครั้งแรกในปี 2549 นะคะชนิดของปิโตรเลียมนี้ก็เป็นแก๊สธรรมชาติ ชนิดเหลวนะคะโดยส่งแก๊สไปยังสถานีแก๊สธรรมชาติภูห้อมซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอ น้ำพองจังหวัดขอนแก่นผ่านระบบท่อซึ่งมีความยาวทั้งสิ้น 64 กิโล เมตรนะคะท่านประธานคะแหล่งก๊าซ ธรรมชาติ ภูห้อมนี้มีปริมาณการผลิตนะคะ มีปริมาณการผลิต ก๊าซธรรมชาติเฉลี่ย90ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันและก๊าซธรรมชาติเหลวเฉลี่ย260บาร์เรลต่อวันนะคะที่ผ่านมาก็มีการสำรวจศึกษาขุดเจาะหลุมแก๊สเพิ่มอยู่ตลอดเพื่อบริการความต้องการการใช้พลังงานในพื้นที่ของภาคอีสานนะคะโดยเฉพาะ16 จังหวัดภาคอีสานนะคะ ที่ผ่านมา ในการขุดเจาะบริการ พี่น้องภาคอีสานแล้วในการขุดเจาะนี้ก็จะต้องมีการ จ่ายค่าภาคหลวงนะคะซึ่งเริ่มจ่ายค่าภาคหลวงมาในปี 2560 จนถึงปี 2563 จาก เงินจ่ายค่าภาคหลวง 3 ปีนี้ได้ประมาณ 2,400 ล้านบาทแบ่งการจัดสรรเป็นรายได้แผ่นดิน 970 ล้านบาทแต่จัดสรรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก 1,450 ล้านบาทนะคะท่านประธานดิฉันเห็นว่า ในการจัดสรร ภาคหลวง แหล่ง แก๊สธรรมชาติอันนี้ดิฉันดูแล้วว่ายังไม่เป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนจังหวัดอุดรธานีนะคะเพราะว่าไอ้บ่อหลุมแก๊สเนี่ยอยู่ที่อุดรอำเภอหนองแสงแต่ว่าไปผ่านท่อไปที่จังหวัดขอนแก่นเป็นแหล่งกระจายอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแต่เวลาแบ่งให้จังหวัดอุดรก็ไม่เท่ากับจังหวัดขอนแก่นอยากจะขอฝากให้ท่านประธานผ่านไปยังผู้ชี้แจงว่ารองทบขอให้ ทบทวนนะคะ กฎหมายว่าด้วยการจัดสรรค่าภาคหลวง ขอให้ทบทวนนะคะหากติดขัดระเบียบ ข้อปฏิบัติดิฉันคิดว่ามันน่าจะแก้ไข ข้อปฏิบัติเสียใหม่ได้นะคะเพื่อ ให้เกิดความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุดรธานีนะคะ และเรื่องที่สองดิฉันขอฝาก และก็ตั้งข้อสังเกตว่าทราบมาว่าพบสารระเหยนะคะแล้วก็ขอให้ช่วยเร่งรัดในการตรวจสอบคุณภาพอากาศให้ได้มาตรฐานนะคะเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเป็นการป้องกันปัญหาด้านสุขภาพให้พี่น้องประชาชนจะได้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยทั้งมีแก๊สอยู่ในอุดรนะคะมีปิโตรเลียมในอุดรพี่น้องประชาชนก็ยังบ่น ว่าในพื้นที่มีปัญหาไฟดับอยู่บ่อยๆไฟไม่พอใช้ นะคะ ไม่พอใช้ในครัวเรือนไม่พอใช้ในด้านการเกษตรดิฉันก็เลยต้องบอกว่าขออนุญาต แจ้งในที่นี้นะคะแจ้งพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆท่านค่ะตามที่เพื่อนสสได้พูดไปแล้วหลายท่านนะคะเช่นท่านบุญแก้ว สมวงก็พูดไปแล้วว่าได้นำท่านนายกรัฐมนตรีคนที่30นะคะและคณะรัฐบาลถ้าประชุมครม.นัดแรกจะประกาศทันทีในการลดค่าพลังงานเป็นค่าไฟ นะคะลดค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าหุงต้มทันทีค่ะก็ขอให้พี่น้องอดใจรออีกสักนิดนะคะก็วันนี้ดิฉันเองก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะที่ได้มาชี้แจงจนได้เวลาดึกดื่น นะคะเกือบ 3 ทุ่มกว่าแล้วต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ